A lot Bob here. โอ้ทุกคนดู เห็นไหม เต็มเลย โอ้ยเยอะบ๊อบสลัด เดี๋ยวขวัญจะดึงเอาเฉพาะดอกที่มันใหญ่ๆนะคะ เลือกเก็บ เลือกเก็บ โอ้ยสวยอ่ะ สวย โอ้ยงามงามงาม โอ้ยยุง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  ยุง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  ขวัญจะรวบเอาบางส่วนเนาะ กล้อง ต้นไม้มันจะบังหน่อย รวบเอา เก็บไม่หวาดไม่ไหวแล้วค่ะปีนี้ รวบเอาเฉพาะที่มัน พอเก็บได้อะ เอากำเดียวพอละจุดนี้ อ่ะ นี่บ๊อบ I need my bags เดี๋ยวก่อนเอาวางไว้นี่ก่อนพอดีเห็นดอกใหญ่ๆอยู่ก็เสียดาย จะไม่เก็บก็กระไรอยู่ I know บ๊อบบอกว่าพอแล้วเราเยอะแล้วเรามีเยอะแล้ว โอ้อดไม่ได้อ่ะขอดอกใหญ่ๆไว้แล้วกัน ทุกคน โอ้ยดู ปาด น่าเห็นไหมเหลืองอมเพิม เหลืองอมเพิมแต่พอแล้วเราเอาแค่นี้อ่ะเฮีย มาก สวยด้วย เยอะ You see that behind me Bob? A lot. ตัดขาไปเลยเนาะ เก็บไม่ไหวแล้วค่ะปีนี้ไม่มีที่เก็บ เพราะว่าใน freezer มันเต็มหมดแล้วนะทุกคนขวัญก็จะเอาเฉพาะ เท่าที่เก็บได้ เอารากมันทิ้งไว้นี่แล้วก็เลือกเอาแต่ดอกสวยๆนะงามงาม โอเค I think I have enough พอละทุกคนเอ้ย นะดูนะบ๊อบลูก I said I have enough but I still pick it. พอโอเคพอจริงๆป่ะออกป่าจ้ะทุกคน <laughs> I have enough. <laughs> Oh my goodness, a lot. ป่ะ Let's go. เยอะเกินอ่ะ เยอะเกินปีนี้อ่ะเยอะเกิน Still. Bob. See that? Mosquito bite me. ไป
ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน วันนี้เราจะไปเก็บเห็ดมันปูกันอีกนะคะ แต่ว่ายุงเยอะมากวันนี้ มาลุ้นกันนะคะว่าจะได้เยอะหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นปลายเดือน July แล้วเนาะ เดือนกรกฎาเนาะ เพราะว่าเห็ดมันปูก็เริ่มจะซาลงฝนก็เริ่มลดน้อยลงนะคะ ไปจ้ะเดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าวันนี้เราจะได้เยอะหรือเปล่าเนาะ Are you ready, Bob?
Ready.
ไป let's go วันนี้เรามีผู้ช่วยตัดขาและช่วยถือกล้องนะคะ ไปจ้าไปจ้า เดี๋ยวขวัญจะพาเข้ามาดูเห็ดมันปูกลุ่มนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นมันปูอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่า smooth chanterelle เนาะ ด้านหลังเขาจะครีบด้านหลังเขาน่ะ จะเห็นแบบอ่อนๆ มันไม่ชัดเจนเหมือนกับมันปูอีกตัวหนึ่งที่ขวัญเก็บอยู่นะคะ เดี๋ยวขอดูอันที่มันชัดๆ อันนี้ชัดไหมอ่ะ ดูด้านหลังเขา ครีบด้านหลังเขาจะไม่ค่อยชัด มันจะเป็นแบบอ่อนๆมากเลยนะคะ แทบจะไม่เห็นเลย ตัวนี้ เดี๋ยวขวัญจะเลือกเก็บเฉพาะบางตัวที่มันสวยๆเนาะนี่เห็นไหมเขาขึ้นเป็นกลุ่มตรงนู้นเลย Bob, over there. Bob, look. Bob, where are you? Big group over here. เดี๋ยวเข้าไปดูไป เลือกเก็บอันที่มันสวยๆ มันจะแห้งๆละเพราะว่าฝนมันไม่ลงนี่เห็นไหมเอาละทุกคนเดี๋ยวเราจะทยอยเก็บเพราะว่าเลือกเอาที่สวยๆเนาะให้มันบอกตัดขา เอากันพูดดูเลยแต่โอ้ sorry มันจะแห้งๆดูแห้งๆหน่อยเนาะบางตัว เดี๋ยวกองไว้นี่ให้ลุงบ๊อบช่วยตัดขาแล้วก็แว่นตาคนก็ร่วงอีก เลือกเก็บเอาเฉพาะที่มันสวยๆแค่นั้น เยอะอ่ะ ปีนี้อ่ะขวัญเพิ่งเจอเขาตรงนี้
You need to sharpen your knife again.
เนี่ยเก็บเป็นแถวใกล้ๆนี่ก่อน
Actually, these are easy. These are harder to cut than the other ones.
สวยเนาะก็สวยหลายดอกอยู่นะคะทุกคน ดูด้านหลัง ด้านหลังเขาจะแบบเกลี้ยงๆอ่ะพูดภาษาง่ายๆก็คือด้านหลังเขาจะเกลี้ยงๆหน่อยเนาะ นะมันก็มีรอยหยักของครีบด้านหลังอยู่แต่ว่ามันจะแบบเกลี้ยงๆขออภัยนะถ้าใบไม้บังทุกคนนะอันนี้ก็สวยดอกนี้ก็สวย อ่ะ ไปเก็บส่งให้ลุงบ๊อบตัดขา มันจะได้เสร็จไวๆเนาะ มูฟมาทางนี้ ถ้าหมุนเร็วก็ขออภัยด้วยนะคะท่านผู้ชม โอ้อันนี้งาม อันนี้งามมากเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน งามงามงาม กลุ่มนี้สวยอ่ะ โอ้ยงาม ตอนแรกว่าจะไม่เก็บแล้วนะ เดินไปเดินมาเขาก็สวยๆทั้งนั้นลุงบ๊อบอ่ะ ลุงบ๊อบ อยู่นานไม่ได้ลุงบ๊อบโดนยุงหาม นั่งปัดยุงซึ่งแบบ ปัดซ้ายปัดขวาอยู่ เก็บดึงเก็บดึง เลือกเฉพาะดอกที่มันใหญ่ๆนี่ก็ มีอีกไหม มีอีกไหมมีอีกไหม Here you go right here เอา ลุงบ๊อบอันนี้อยู่ข้างหลัง ข้างหลังลุงบ๊อบ ขึ้นอยู่ตามหญ้า เนี่ย <laughs> อยู่ข้างรองเท้าอยู่ข้างหลังเนี่ย เอา เก็บเอาจ้ะดึงเอา วนไปวนมาอยู่แถวเนี้ย ดอกเล็กๆมันเหมือนเป็นเห็ดแบบว่าขึ้นไปปลายฤดูร้อนนะเนาะ So it look like they grow up like almost the end of the summer, right? อันนี้เป็นดอกใหญ่เลย อันนี้สวยมาก Look at that. Look at that สวยมาก ดอกนี้ อุ้ยดูอันนี้ นี่งามมากทุกคน Look at that, Bob, this. <laughs>
I have so many already.
Yeah, I know. อ่ะ ลุงบ๊อบบอกว่าเรามีเยอะมากเลยนะตอนนี้ มีเห็ดมันปูเยอะมากเลยนะ เลือกเก็บเอาที่สวยๆ อันนี้ล่ะ กินเห็ดอ่อนๆบ้างก็ดีนะ เจอแต่ดอกใหญ่ๆ กินเห็ดอ่อนๆบ้าง อ้าวลุงบ๊อบเดี๋ยว นี่ดู แล้วก็ฝั่งนี้ ได้ไหมตรงนี้ โดนฝนซะแบบ ไม่เอาแล้วเนาะขี้เกียจล้างเขาอะ แล้วก็นู่นเห็นไหม อันนี้ก็กลุ่มใหญ่เลย อันที่แบบว่าโดนฝนซะจนแบบ ล้างยากขวัญก็ไม่เอานะ เอาเฉพาะดอกที่มันสวยๆเนาะ ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็สวยอยู่ นะ สวย แล้วก็ตรงนี้อีกดอกนึงได้ไหม เลือกเก็บอันที่สวยๆ เอาล่ะทุกคนเราจะออกจากจุดนี้ละ ก็คือ ต้นไม้นะคะ ที่เห็ดมันเกิดเนาะตรงใต้ต้นนะคะ ก็ที่ด้านหลังของก็จะเป็นต้น โอ๊กต้นเมเปิลแล้วก็ต้น beech เนาะ ต้น beech ต้น beech นั่นแหละ ทุกคน <laughs> มันขึ้นแบบว่าปนๆกันอะต้นไม้ของป่านี้นะคะ ก็คือเห็ดมันปูนะคะ เขาชอบขึ้นเนาะ ไปจ้ะ เราไปต่อจุดใหม่กันเลยนะคะ เอาลุงบ๊อบเจออีกกลุ่มหนึ่งเดี๋ยวขอเข้าไปดู โอ้ว้าว ทำไมมันเยอะขนาดนี้ <laughs> สวยไหม ขอดูอันนี้ เนี่ย งามงาม รอบนี้เก็บจะเป็น smooth chanterelle เยอะมาก Yes Bob pick a good one เลือกเก็บอันที่สวยๆปะ อันไม่สวยก็ไม่ต้องเก็บละขี้เกียจล้าง <laughs> ขออภัยด้วยนะคะท่านผู้ชม ขึ้นเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยดูสิ
Leave some.
ฮะ Yeah, leave some. อันไม่สวยก็ไม่เก็บละ มันเยอะเกิน ไม่มีที่เก็บแล้วตอนนี้ อ๋อ ดูนี่ นี่ละ เดี๋ยวเอาเชื้อมันไปปล่อยไว้ตรงป่าหลังบ้านก่อน So I can throw it away in our property by the pond. What do you think?
Yeah, can't hurt.
<laughs> อ่ะตัดขาลุงบ๊อบตัดขา อันนี้ไม่งามไม่เอาละอันนี้ไม่งามปล่อยเป็นเชื้อไป น่าเห็นไหมตรงนี้ขึ้นเป็นปืดอย่างนี้เลยทุกคนแล้วก็อันนี้ต้นอะไรเดี๋ยวขอดูต้นไม้ก่อนอันนี้เป็นต้นโอ๊กนะคะเนี่ยต้นโอ๊ก ใหญ่มากสูงปื๊ดขึ้นไปข้างบนเลยนะคะ นะการเกิดของเขาก็เนี่ยเห็นไหม ขึ้นกันเป็นแพรเลยจ้ะดอกเล็กๆก็ยังเยอะอยู่เลย โซนนี้ทุกคนก็จะเป็นต้น โซนของต้นแฮมล็อกนะคะทุกคน นะสูงชะลูดขึ้นไปข้างบนอันนี้ก็คือจะเป็นเห็ด แม่ไก่กับเห็ดเห็นที่เขาจะเกิดขึ้นบริเวณนี้นะคะ ขวัญก็จะมีตรงต้นหนึ่งตรงนั้นที่เขาขึ้นประจำทุกปีเนาะวันก่อนก็เก็บได้หนึ่งดอกเนาะ ตอนนี้ก็มาเช็คอีกที่หนึ่งก็ยังไม่เห็นเขาเกิดเนาะ ก็ว่างก็แวะเข้ามาเช็คเรื่อยๆเพราะว่าเขาจะเกิดขึ้นตรงจุดเดิม ทุกปีเลยถ้าจะย้ายจุดก็ย้ายต้นไปอีกจากต้นนี้ไปต้นนู้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเห็ดแม่ไก่นะคะที่ทุกคนเรียกว่า Chicken of the Woods นะคะ ต้นเนี้ยจะขึ้นประจำเลยเห็นไหม นะ สูงชะลูดขึ้นไปนะก็ให้มองหารอบๆต้นเวลาเจอต้นแฮมล็อกก็ให้เดินวนดูรอบๆว่าเขาเกิดขึ้นไหมเขาเกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นแถวๆนี้แหละใต้ต้นไม้นี่แหละค่ะ เดินวนดูวันนี้ไม่มี วันก่อนหนเก็บได้หนึ่งดอกตรงนี้ นะคะ เนี่ยปกติจุดนี้เขาจะขึ้นทุกปีเลย นี่ยังไม่ถึงเวลานะขวัญว่านะ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวขวัญก็จะหน้าฟอฤดูใบไม้ร่วงเดี๋ยวขวัญจะเข้ามาเช็คอีก แต่ก็เข้ามาบ่อยๆเนาะป่านี้ขวัญมาบ่อยมาก เป็นป่ามันปูนะคะที่ขวัญมาเก็บประจำ เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวขวัญจะเดินเข้าไปตรงข้างในไปเช็ค ดูเห็ด นางรมสีขาวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดผึ้ง Red Crack Bolete เนาะ ไม่เยอะอะขวัญก็เลยไม่เก็บปีนี้ ปล่อยให้เขาสวยๆอยู่ในป่าไปนะคะ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวขวัญจะให้ดูผลงานที่เก็บได้วันนี้ก็ได้อยู่ประมาณนี้นะคะเยอะพอสมควรนะคะแล้วก็เดี๋ยวขวัญจะเปรียบเทียบให้ดูเนาะระหว่าง Smooth Chanterelle กับ Chanterelle อีกตัวหนึ่งก็คือเห็ดมันปูอีกตัวหนึ่ง นี่ Smooth Chanterelle เขาจะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมด้านหลังเขาครีบเขาจะแบบอ่อนมาก แบบเกลี้ยงมากอะด้านหลังเห็ดส่วนตัวนี้ จะเห็นเกลียวเขาชัดเจนกว่าเยอะมากอ่ะเห็นไหมก่อนให้ดูชัดๆ มันก็เป็นเห็ดมันปูเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็ทั้งสองชนิด เนี่ย เดี๋ยวให้ดูชัดๆเนี่ย ชัดไหมคะ เปรียบเทียบกันทั้งสองตัว สวยงามมากเนาะดอกโตมากอะทุกคน ขวัญก็จะขอปิดคลิปเลยนะคะ เพราะว่าจะออกป่าแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็ได้ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะ อันไหนที่มันเป็นประโยชน์ผมก็จะสอดแทรกเข้าไปให้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าขวัญจะทำเมนูอะไรที่บ้านนะคะ ไปจ้ะ ออกป่าแล้วนะคะ ขอขอบคุณมากที่ติดตามรับชมกันมาตลอดค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า